สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ช่องนุพระนครทุกท่าน นะวันนี้มาเช็ควัตถุ เช็คราคาวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยกัน นะครับว่าราคาตอนนี้ ไปถึงไหนกันแล้ว อ่ะมาดูกันนะครับ ตอนนี้ มีการเปิดประมูลนะฮะ อันนี้จะเป็น นวะเนื้อทองคำนวะหน้ากากทองคำ อ่านวะ หน้ากากทองคำ สวยๆเลย ครับราคาตอนนี้ ไตรมาสห้าเก้านะครับแท้ทันแน่นอนนะครับก็จะ ราคาตอนนี้อยู่ที่ สามพัน ครับก็เดี๋ยวจะเช็คให้นะฮะ รวยชนะจนนะครับโอ้โหพิมพ์ใหญ่ทองแดงรมดำจบไปที่ สองพันแปด นะครับ สองพันแปด นะ หนังสือ หลวงพ่อรวยนะครับหนังสือหลวงพ่อรวย เดี๋ยวเราไปดูกันจบในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับก็เป็นหนังสือที่ เอาไว้ศึกษานะครับตำรา นะครับ จุด โค้ดจุดตายนะครับตัวตัด การสร้างว่ามีกี่เหรียญ นะฮะก็จะเป็นหนังสือเล่มใหญ่ นะครับ เลื่อนสมณศักดิ์นะฮะ เลื่อน รู้สึกว่าจะเป็นเนื้ออันปากก้านะ จบไปเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย บาท นะครับ ห้าพัน แปดร้อย บาท นะฮะ ก็ สวยคมกริบนะครับสวยคมกริบมากเลย นะครับเดี๋ยวเราไปดู อ่าอันนี้รู้สึกว่าจะเป็น เม็ดแตงหรือเปล่านะครับ นะเราเช็คราคากันในแบบว่า ไม่ต้องไปวัดเลยนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบ บาท นะฮะ ก็จะเป็นเหรียญที่สวย นะครับรู้สึกว่าจะเลี่ยมทอง เลี่ยมทองมาด้วยนะ อ่าเลี่ยมทองมาด้วย นะครับปีห้าเจ็ดนะ อ่าปีห้าเจ็ดอายุวัฒนมงคล ไตรมาส เก้าสี่นะครับ เลี่ยมทอง นะเดี๋ยวเราไปดูกันอ่าแล้วก็ เลท นะครับ ราคานำตอนนี้อยู่ที่แปด แปดพันหรือเปล่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คนิดนึงนะฮะ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านจะได้ มาดูกันนะครับราคานำตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสี่สิบ บาท นะเป็นเลทนะครับ อันนี้เลทน่าจะเลทใช้งานแล้วนะครับไม่ใช่เลทป้ายแดง นะฮะ นะครับเป็นอ่าเรทรวยทันใจนะครับเรทรวยทันใจกรรมการนะครับก็สวยงาม นะแล้วก็ ลูกย่อยเนี่ยนะครับลูกย่อยผมขออนุญาตตัดผ่านไปแล้วกันนะครับก็จะอยู่ตกประมาณอ่าเหรียญบูชาครูทองแดงทองทิพย์ก็จะอยู่ที่สามร้อย สี่ร้อยนะครับพิมพ์ใหญ่ นะครับส่วนเนื้อเงินนะครับบูชาครู นะบูชาครูเนื้อเงินยาเขียวนะครับราคาตอนนี้ ก็จะเล่นหากันอยู่ ไม่เกิน สามพัน ถึง สี่พัน นะครับ อ่ามาดูไตรมาสกันบ้างนะครับ นะ อันนี้จะเป็นรวยเหลือล้น นะครับลงยาน้ำเงิน นะโอ้โหอันนี้เลี่ยมเลี่ยมทอง นะครับเลี่ยมทองฝังเพชรเลยนะครับ นี่เขาเพิ่งจะเปิดอ๋อจมูกแตะนะครับจมูกแตะนะครับจมูก จมูกหลวงพ่อแตะนะครับตอนนี้ราคานะครับราคานำอยู่ที่ เป็นเนื้อเงินนะนะครับเป็นเนื้อเงิน นะราคาจบไปที่ โอ้โหพระเลี่ยมทองเนื้อเงินนะครับจบไปที่ หกพันสองร้อยหกสิบ บาท นะครับค่าส่งหกสิบ บาทจบไปที่ หกพันสองร้อย นะครับ หกพันสองร้อย นะก็เป็นทรงไตรมาสนะครับรวยเหลือล้นออก มูลนิธินะครับ ไปดูกันต่อนะฮะเดี๋ยวเราไปดูอ่าอันนี้เป็น รวยทันใจ ปีห้าแปดนะครับเลี่ยมทอง นะฮะ ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย นะครับ ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย นะครับ จบไปที่ สามพัน สามพันสี่ นะครับจบไปที่ สามพันสี่ นะครับอ่ะเราไปดูกันต่อเลยนะครับเช็คตลาดให้วันนี้นะครับ ไม่ต้องไปวัดตะโก นะอันนี้เป็นรวยเก้าเก้านะครับวัดตะโก นะครับราคานำตอนนี้นะครับอยู่ที่เป็นเนื้อเงินยาเขียว สามพันสามร้อย นะครับ สามพันสามร้อย นะครับอันนี้เขายังไม่ปิดประมูล นะครับต่อไปเป็นเลทบูชาครูนะครับเนื้อเงินบริสุทธิ์นะราคาอยู่ตอนนี้นะครับ สามพันสี่ร้อย แล้วก็ รวยชนะจน นะครับพิมพ์ใหญ่ ยาแดงนิยม นะ โอ้โหสวยงามมากนะครับ สวยจริงๆนะครับ รวยชนะจนยาแดงนะครับยาแดงออก วิธินะครับ รวยชนะจนนะครับรวยชนะจนเลี่ยมทองนะครับเลี่ยมทองนะครับอันนี้เป็นแปดสิบเก้าสิบเนี่ย ไม่รู้นะราคาตอนนี้อยู่ที่ ห้าพัน นะครับรู้สึกว่าจะเพิ่งเปิดประมูล นะครับแล้วก็อ่ะเนื้อเงินนะครับเนื้อเงิน ยาน้ำเงินบูชาครูนะครับวัดเชิงเขา นะก็ราคาอย่างที่ผมบอกไปนะครับเนื้อเงินยายาเขียวยาน้ำเงินนะครับจะอยู่ประมาณ สามสี่ พันนะครับ นะต่อไปเราไปดูอ่านี่ทีเด็ดเลยนะครับ นี่ทีเด็ดเลย อันนี้เป็นไตรมาสนะครับเนื้อเงินหน้าทองคำกรรมการ นะฮะ เดี๋ยวนี้เขาจะเลี่ยมทองกันหมดแล้วนะครับ เลี่ยมทองกันหมดแล้ว น้ำหนัก สองจุดสองห้า นะครับ ก็สวยงามนะสวยงามนะครับ ราคาตอนนี้นะครับราคาตอนนี้อยู่ที่ สองพัน สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาทนะครับ สองหมื่นแปดพันสองร้อย ยังไม่จบประมูลนะนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับลูกย่อยๆนะครับอย่างกระไหลบูชานะครับนะผมจะขอข้ามไปแล้วกันนะครับเอาแบบว่าที่อ่า คนเขาลงกันเยอะๆนะครับ อ่าเช็คราคาให้ นะครับอ่านี่ไตรมาสนะครับไตรมาส ราคาอยู่ที่ หกพันสามร้อย นะครับ หกพันสามร้อย นะสวยเลยนะครับเป็นเนื้อ ทองแดงนะครับเลี่ยมทองนะครับ สวยๆงามๆนะครับ อ่าจะไปกันต่อเลยแล้วกันนะครับอันนี้เป็นเลทนะครับ อันนี้ไม่ทันหลวงพ่อ นะครับแต่ก็บูชาได้ นะครับปิดประมูลสามทุ่ม นะครับ อันนี้ก็ โอ้ตองสามซะด้วย นะครับ รุ่นสร้าง เจ ดี ปาสาทิโกปีหกสองนะครับ อันนี้ซุ้มเขา น่าจะเป็นทองนะครับ นะครับจะน่าจะหนักน่าจะแพงที่ทองคำนะฮะนะน่าจะแพงที่ทองคำนะครับส่วนตัวเลทเนี่ยราคาไม่เท่าไหร่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับอ้าวรวยชนะจนนะครับ เม็ดกระดุม นะฮะเม็ดกระดุมพิมพ์เล็กนะฮะพิมพ์เล็ก นะครับ โอ้ยจมูกสวยนะครับจมูกสวยงาม นะอันนี้จะเลี่ยมเป็นอ่าสามห่วงนะครับสามห่วงก็ อ่าสามารถใส่พระได้อีกองค์หนึ่งนะครับโอ้โหเลขสวยเนาะนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ ล่าสุดนะครับ สี่ สี่พันสอง นะครับ สี่พันสอง อ่ะยังไม่ปิดนะฮะ อ่ะต่อไปนะครับต่อไปไตรมาสยาขาวนะครับกรรมการเลี่ยมทองเหมือนกันนะครับ ราคาอยู่ที่ล่าสุดตอนนี้ เจ็ดพันสี่ นะครับ เจ็ดพันสี่ นะ นะครับก็ คนเล่นหากันเยอะนะฮะ เลี่ยมทองด้วยนะครับนะถ้าตัดเลี่ยมทองออกไปนะครับ มันก็อยู่ ส่วนใหญ่คนเขาจะเปิด อ่าสอบถามราคานะครับปิดด่วนอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าสวยนะครับจมูกสวยงามนะครับเราจะไปกันไวๆเลยนะครับ เจ็ดพันสี่ นะฮะเมื่อกี้อ่ะต่อเหรียญย่อยๆผมจะขออนุญาตนะครับเอาเป็นเหรียญแบบหลักๆนะฮะเอาเป็นเหรียญแบบอ่ะนี่ สุดยอดเลยนะครับ เลื่อนสมณศักดิ์ราคาอยู่ที่ห้าพัน ห้าพันหกนะครับณเวลานี้ ห้าพันหก นะครับ สวยเลยนะครับสวยวิ้งนะฮะ อ่าสวยงามนะครับมีติ่งนะฮะมีติ่งนะครับนะ นะครับ เลื่อนสมณศักดิ์นี่นะครับจุดตายของเขาเนี่ยนะติ่งตรงนี้นี่ตรงนี้ นะครับราคานะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ ห้าพันหก นะฮะ อ่าไปกันต่อนะครับ อ้าวอันนี้ เลี่ยมทองเลื่อนเหมือนกันนะครับ นะแต่ราคาอยู่ที่ ห้าเดี๋ยวนะไม่น่าใช่ ห้าพันหนึ่ง นะครับ เจ็ดพันสาม นะฮะ เจ็ดพันสาม นะครับก็เมื่อกี้เขาไม่ได้เลี่ยมใช่ไหมอ่าเมื่อกี้เขาไม่ได้เลี่ยมนะครับอันนี้เขาเลี่ยมก็น่าจะบวกมา สองสามพัน นะครับอ่ะต่อไป รวยชนะจนนะครับรวยชนะจนนะครับเลี่ยมทอง นะครับทองแปดสิบ ยาน้ำเงินโอ้ยจมูกหลวงพ่อสวยงามมากนะครับอ่ะเดี๋ยวไปเช็คราคากันดีกว่านะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ ราคาอยู่ที่ แปดพันสี่สิบ บาทนะครับ แปดพันสี่สิบ นะครับ แปดพันสี่สิบ นะครับ แล้วก็ไตรมาสอัลปาก้านะครับไตรมาสอัลปาก้า นะฮะตอนนี้นะครับเหรียญเปล่าๆนะครับจมูกสวยมาก นะครับ ไตรมาสอัลปาก้านะราคาตอนนี้นำอยู่ที่ นะครับจบประมูลไปแล้วนะครับจบไปที่ สามพัน นะครับ สามพันหก สามพันหก นะครับอ่ะตี สามพันหกร้อยห้าสิบ นะครับตีค่าส่งไปหกสิบบาทนะครับอ่า รวยสมใจนึกนะครับ รวยเลทรวยสมใจนึกนะครับ เลี่ยมทองนะครับเป็นซุ้มทองนะครับซุ้มทองฝังเพชร นะราคาตอนนี้อยู่ที่สองสี่นะครับ สองหมื่นสี่พันสามร้อย บาทนะครับ อันนี้ ยาขาวนะครับไตรมาสยาขาว คนลงกันเยอะเนาะไตรมาสเนี่ยนะฮะ ราคาตอนนี้จบไปที่เหรียญเปล่าๆนะครับจบไปที่เท่าไหร่เอ่ย ห้าพันหนึ่ง นะครับเห็นไหมนะครับถ้าเลี่ยมทองที่เราดูขึ้นไปเนี่ยเลี่ยมทอง เจ็ดพัน กว่านะครับก็จะบวกค่าทองประมาณ สองถึงสามพัน นะครับมันก็อยู่ที่ความพึงพอใจนะครับการใส่ราคานะครับ บูชาครูนะครับก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่พัน เนื้อเงินเปล่าๆนะครับอ่าไตรมาสทองทิพย์นะครับไตรมาสทองทิพย์มาดูไตรมาสทองทิพย์ราคาเหรียญเปล่าๆนะครับตอนนี้เขาใส่กันอยู่ที่เท่าไหร่นะเขาใส่กันอยู่ที่เท่าไหร่ตอนนี้นะครับ เขา ใส่กันอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะฮะ อ่า สามพันเจ็ดร้อย นะครับอันนี้เป็นเหรียญอันนี้ สวยงามเลยนะครับเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับรุ่นสร้างโบสถนะครับปีสามเจ็ดนะฮะเสมา หายากนะฮะโอ้ยมีรอยจานด้วยนะครับราคาตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมไปดูกันนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะแปลกใจนะเออเนี่ยแปลกใจนะเหรียญรุ่นแรกๆนี่ทำไมราคา คนไม่ใส่กันเลย นะครับ เออ งงเหมือนกันนะครับทำไมเขาไม่ใส่กันเลยนะ งงเหมือนกันนะครับ อ่ะต่อไปนะครับอันนี้จะเป็น เลทบูชาครูหน้าทองคำนะครับเลทบูชาครูหน้าทองคำนะฮะ นี้สี่บาทนะครับนะสี่บาทหรือเปล่าเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะฮะ อ่าราคาอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย นะครับ สี่พันแปดร้อย นะครับ สี่บาทหรือสองบาทเดี๋ยวขออนุญาตเช็คแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเป็นงานทองสูตรนะครับอ่ะสี่บาทนะครับราคาอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย นะครับแต่ผมเชื่อว่า นะถ้าใกล้จบเนี่ยใกล้จบปิดประมูลเนี่ยเดี๋ยวจะต้องมีมือปืนนะครับมือยิงนะมาใส่ราคานะครับปาดกันนะฮะ นะครับเอาวันนี้ก็เอาเป็นคร่าวๆแล้วกันนะครับพอเป็นพิธีนะครับเดี๋ยว รอบหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมา อี พี สองเนี่ยนะครับเช็คราคาวัตถุมงคลในกลุ่มหลวงพ่อรวยนะครับเดี๋ยว อี พี หน้านะครับ เป็น อี พี สอง ต่อจาก อี พี นี้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปอย่างนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับ นะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการเช็คราคาวัตถุมงคลนะครับในกลุ่มออนไลน์นะครับราคาไปถึงไหนกันแล้วนะครับแล้วก็บนโลกออนไลน์อยากจะฝากไว้ว่า นะครับมิจฉาชีพเยอะนะครับก็เช่าหาก็ระวังกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับผม